สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Maya Hunter นะครับ องค์ชายคาคินคนไหนบ้างที่จะได้เป็นราชาในอนาคตเรียกว่าชนะในศึกเกมการชิงบัลลังก์ในครั้งนี้นะครับ ลองมาคิดกันเล่นๆดีกว่านะครับก็จากตอนล่าสุด 410 เนี่ยเรียกว่าลองมาเดากันดูสิ จากสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ใครอยู่ไหนเป็นอย่างไรเสี่ยงแค่ไหนบ้างคลิปนี้คุยกันครับจากที่มีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าพี่ครับคิดว่าองค์ชายคนไหนจะได้เป็นราชาคาคินคำถามนี้ก็ค่อนข้างน่าคิดแต่ก็ตอบยากอยู่นะเพราะแต่ละคนตอนนี้เนื้อเรื่องน่าจะยังเดินมาไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าถึงกลางเรื่องแล้วหรือยังแต่ถ้าจะให้ตอบเนี่ยขอตอบแบบนี้แล้วกันนะครับลองมาไล่เรียงกันดูดีกว่านะครับว่าในแต่ละองค์ชายตอนนี้แต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากองค์ชายหนึ่งเบนจามินครับล่าสุดนะครับตอนนี้เบนจามินใกล้ตายแล้วนะเหลือเวลาอีกไม่ถึง10ชั่วโมงนะครับ โดนอาวุธชีวภาพเข้าไปนะเป็นตายเท่ากันครับ ผมคิดว่าไม่น่ารอดแล้วล่ะแต่เบนจามินจะเอาใครไปด้วยบ้างนี่แหละน่าสนใจนะ เบนจามินรู้ตัวดีเลยครับว่าเขากำลังจะตายนะคิดไกลไปถึงการสืบทอดตำแหน่งไปให้ลูกนอกสมรสแล้วครับ ที่น่าสนใจคือในตอนนี้เบนจามินออกล่าองค์ชายที่หลบหนีการจับกุมทั้ง4คนอยู่นะครับส่วนคนที่คุมตัวอยู่ในห้องพักทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องมารอดูกันว่ามีแผนจะทำอะไรบ้างก็ยังไม่รู้ เบนจามินนั้นใช้อำนาจที่มีทั้งหมดประกาศกฎอัยการศึกควบคุมตัวองค์ชายทุกคนเอาไว้ในห้องพักรวมไปถึงบุคคลทั่วไปคนอื่นๆด้วยนะครับ เบนจามินกล่าวอ้างว่าองค์ชาย9ฮาเคนเบิร์กกับองค์ชาย4เซเลโดนิสร่วมมือกันใช้อาวุธชีวภาพควันพิษไม่ใช่ <laughs> จากนั้นเบนจามินเดินเรื่องทางกฎหมายนะครับใช้อำนาจของผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ตัวเขาเองนั้นดำรงตำแหน่งอยู่นะเร่งดำเนินการรวมอำนาจทั้ง3ฝ่ายครับเดินทางมาหานักษัตรมังกรนะครับแล้วก็ให้นักษัตรมังกรนักษัตรวัวมิไซสตอมแล้วก็ไคซารุที่เป็นคนของกระทรวงยุติธรรมนะครับ3คนนี้เป็นพยานให้เขานะเบนจามินสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาครับเพื่อประกาศใช้กฎอัยการศึกนะแล้วก็ร่างเอกสารมอบอำนาจให้ตัวเองนะส่งไปให้ราชาคาคินคนปัจจุบันนะครับเซ็นรับรองแล้วก็ประทับตาหลังจากนั้นก็จะแจ้งให้กับพยานทั้ง3คนนี้ให้รับทราบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเบนจามินทำเพื่อให้ได้มาซึ่งการสืบทอดตำแหน่งราชาครับเบนจามินจะส่งต่ออำนาจไปให้ลูกนอกสมรสแทนนะครับ เอ๊ะยังไงเนี่ยมันคุ้นๆหรือเปล่า <laughs> เรียกว่าตอนนี้ต้องแข่งกับเวลาแล้วครับเบนจามินจะสืบทอดอำนาจแบบเบ็ดเสร็จส่งต่อไปให้ลูกหรือจัดการองค์ชายคนอื่นๆให้ได้ก่อนที่เขาจะตายหรือเปล่า เป็นเกมที่แข่งกับเวลาเนาะผมคิดว่ายังไงเบนจามินก็คงไม่รอดนะครับถ้าเกมไม่พลิกนะ แต่ที่น่าสนใจก็คือเบนจามินจะดิ้นได้มากแค่ไหนหรือจะลากองค์ชายคนไหนไปด้วยสักกี่คนนั่นเองน่าสนใจเนาะต่อมาครับองค์ชาย2คามิล่าคนนี้บอกเลยมามืดนะ ผมว่ามีแววรอดสูงมากเลยนะครับถึงแม้ว่าจะถูกคุมตัวตั้งแต่ต้นๆของการเดินเรือเลยเพราะใจร้อนบุกไปยิงเบนจามินถึงห้องพักจนโดนจับครับแต่ล่าสุดที่เห็นนางก็ชิลมากนะอยู่ในห้องพักแถมดูจะปลอดภัยจากองค์ชายคนอื่นๆอีกด้วยกลายเป็นคนนอกสายตาไปเลยที่สำคัญนะครับ ความสามารถเนนแมวดำเนี่ยที่ทำให้ฆ่าไม่ได้ตายไม่เป็นนี่แหละครับตัวพลิกเกมเลย คนที่รู้ความสามารถนี้มีแค่เบนจามินในตอนนี้นะครับความสามารถเคาน์เตอร์รูปแบบกับดักของคามิล่าเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะและปัจจุบันตอนนี้เบนจามินกำลังจะตายนะถ้าเบนจามินตายไปเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ความสามารถเนนของคามิล่าแล้วครับองค์ชายคนอื่นๆเนี่ยที่ไม่รู้ความสามารถเนนนี้ ถ้าหลงกลมาฆ่าคามิล่าก็จะตายแทนนะ ทำให้นางแทบจะนอนรอให้คนอื่นฆ่ากันเองแบบสบายๆเลยอะ แถมมีองครักษ์ส่วนตัวที่คอยสาปส่ง องค์ชายคนอื่นๆอีกอะ คามิล่าจึงเป็นตัวเต็งสำหรับผมเลยในตอนนี้นะต่อมาครับองค์ชาย3โจไลล่าสุดหนีไปดูไบไม่ใช่หนีไปอยู่กับแก๊งมาเฟียชั้นล่างแล้วครับเบนจามินก็ตามล่าอยู่นะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกมาเฟียจะช่วยเหลือโจไลคุ้มกันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโจไลก็คงต้องซ่อนให้ได้ จนกว่าเบนจามินจะตายไปก่อนนะครับก็มีโอกาสรอดนั่นเองต่อมาครับองค์ชาย4เซริดโดนิสล่าสุดเดาว่าตอนนี้หนีไปแล้วนะครับเพราะยังไม่ได้มีเปิดเผยออกมาแบบชัดเจนนะแต่คิดว่าองค์ชาย4คงไม่อยู่รอจนโดนจับอยู่ในห้องอะครับถ้าเซริดโดนิสหนีไปเนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้ไปอยู่กับโมเลนาแก๊งมาเฟียอย่างพวกโจไลอะ เพราะว่าผิดใจกันอะองค์ชาย4เห็นอย่างนี้ศัตรูเยอะนะโอกาสได้เป็นราชาผมว่าก็ค่อนข้างน้อยครับเพราะมีศัตรูเยอะและศัตรูหลักๆก็คือคุราบิก้าไหนจะมีเบนจามินที่ตามล่าอยู่ตอนนี้นะครับโมเลนาเองก็หักหลังอีกองค์ชาย4ก็ส่งทีมทหารออกล่าโมเลนาพอผิดใจกันทีนี้ องค์ชาย4จะหลบหนีไปอยู่กับโมเลนาก็ทำไม่ได้แล้วครับและยังมีคุราบิก้าที่จ้องจะชิงดวงตาเนตรสีเพลิงนะ องค์ชาย4ผมว่าโอกาสได้เป็นราชาคงน้อยบทน่าจะเขียนให้ไปสู้กับคุราบิก้าเป็น last boss ให้คุราบิก้าครับและถ้าเนื้อเรื่องไม่หักมุมนะองค์ชาย4ผมว่าน่าจะโดนคุราบิก้าเก็บอะครับ โอกาสตายจากคุราบิก้าก็ค่อนข้างสูงอยู่ถ้าเกมไม่พลิกนะต่อมาองค์ชาย5ซือไปป้า คนนี้มาแบบเงียบๆไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไรนะครับเก็บข้อมูลแบบเงียบๆเลยล่าสุดก็คงโดนคุมตัวอยู่ในห้องพักนั่นแหละครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเบนจามินแล้วนะว่าจะจัดการอะไรยังไงต่อมาองค์ชาย6ไทสันครับคนนี้ไม่สุงสิงกับใครเลยนะ ไม่มีความอยากที่จะสังหารคนอื่นด้วยอ่ะเหมือนกับอยู่คนละโลกเลยอ่ะนางเนี่ยอยู่กับเหล่าบริการหนุ่มหล่อแต่งบทกวีความรักหนังสือความรักของเขานะครับให้บริการอ่านแล้วก็ค่อยๆสะสมรวบรวมออร่าเนนจากเหล่าบริการที่อ่านหนังสือคู่มือความรักของเขาอ่ะเป็นหนึ่งในองค์ชายที่ชิลสุดละมั้งล่าสุดก็คงโดนคุมตัวอยู่ในห้องพักนั่นแหละครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเบนจามินเนาะ ต่อมาองค์ชาย7ลูซูรัตครับคนนี้ก็หนีไปแล้วอีกคนนะและก็แน่นอนว่าก็คงไปอยู่กับมาเฟียเหมือนกับโจไลอะครับจะอยู่หรือรอดก็ขึ้นอยู่กับว่าเบนจามินจะหาตัวเจอหรือเปล่าครับ แต่ลูซูรัตเนี่ยมีพวกเมโลดี้ที่จ้องจะเล่นงานอยู่ด้วยนะเพราะว่าเมโลดี้เนี่ยเดาว่าเขาเป็นคนที่ทำให้องค์ชายฟูเกสึโคม่าครับมันก็เลยทำให้ลูซูรัตนั้นมีศัตรูเพิ่มมาอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเองนอกจากเบนจามิน องค์ชาย8ซาเลซาเลล่าสุดตายไปแล้วเนาะต่อมาองค์ชาย9ฮาเคนเบิร์ก คนนี้เปิดตัวอย่างสันติรักความยุติธรรมนะ แต่เวลาเอาจริงเนี่ยพี่แกโหดมากนะยอมสละแม้แต่ร่างกายตัวเองอะฆ่าได้แบบเลือดเย็นครับสลับร่างแล้วเชือดเบนจามินได้อีกอะ เบนจามินที่โดนอาวุธชีวภาพก็จากฮาเคนเบิร์กเนี่ยแหละครับ มาแบบเงียบๆแต่โจมตีเบนจามินที่เป็นพี่ใหญ่สุดได้เลยอะล่าสุดเป็นตายเท่ากันนะเพราะเรายังไม่รู้เลยว่าหลังจากที่เขานั้นโจมตีเบนจามินไปแล้วนะครับ ฮาเคนเบิร์กยังอยู่ดีหรือเปล่าหรืออาจจะตายไปแล้วก็ได้ ผมจึงให้มีโอกาส 50-50 แล้วกันครับไม่รู้ว่าฮาเคนเบิร์กวางแผน เอาไว้อย่างไรนั่นเอง ต่อมาองค์ชาย10คาโจล่าสุดตอนนี้ตายไปแล้วเนาะ องค์ชาย11ฟูเกสึครับ คนนี้โคม่าใกล้ตายอีกหนึ่งคนนะโดนของจากใครก็ไม่รู้นะครับโทรมมากเลย ล่าสุดก็นอนโคม่าไปแล้วนะถึงแม้จะมีสัตว์เนนขององค์ชายคาโจมาช่วยเหลืออยู่เนี่ยแล้วก็มีพวกเมโลดี้ที่กำลังหาทางช่วยอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าน้องเนี่ย จะไปก่อนเบนจามินหรือเปล่าด้วยซ้ำต่อมาครับองค์ชาย12มโมเสคนนี้ตายคนแรกเลยนะต่อมาก็เป็นองค์ชาย13มารยาม น้องมารยามเนี่ยผมว่าชิลสุดอีกหนึ่งคนเนี่ยน้องไม่รับรู้อะไรมากมายเลยครับกินนอนเล่นอยู่ในห้องมิติที่มีสัตว์เนนคุ้มครองแบบเบ็ดเสร็จเลยอะถ้าจะเข้ามาสังหารน้องเนี่ยก็ต้องล้มสัตว์เนนให้ได้ซะก่อนนะ ผมว่ามารยามคงจะอยู่รอจนจบศึกยังได้เลยครับ <laughs> ต่อมาคนสุดท้ายนะครับองค์ชาย14วับเบิล น้องวับเบิลขึ้นอยู่กับคุราปิก้าแทบจะ 100% เลยครับเพราะน้องเป็นทารกอยู่เลยนะช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลยแต่คุราปิก้าก็รับบทเยอะครับเรียกว่าเล่นไพ่หลายมือมากอะคุราปิก้าน่าจะเครียดจนกินยาแก้ไมเกรนไปหลายเม็ดแล้วไหนจะองค์ชาย4ไหนจะมือสังหารที่แฝงตัวอยู่ในห้อง สังหารบริการไปแทบจะหมดห้องเลยอะและไหนจะมีมือสังหารที่แฝงตัวมาในคราบองครักษ์บอดี้การ์ดมาเรียนเน้นอีก โอ้โหวุ่นวายไปหมดเลยครับและยังต้องวางแผนช่วยเหลือคุ้มกันราชินีโอเอโตะกับองค์ชายวับเบิลอีกปวดหัวแทนเลยจริงๆนี่ยังไม่รวมถึงเน่สีเพลิงที่ต้องเผาผลาญอายุขัยตัวเองนะครับเรียกว่าปัจจุบันตอนนี้อายุขัยเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เอาเป็นว่าถ้าบทส่งให้คุราปิก้าเนี่ยจะไปสู้กับองค์ชาย4ส่วนองค์ชายวับเบิลล่ะจะเป็นยังไงต่อไปก็น่าคิดนะเพราะคุราปิก้าก็คงไม่ปล่อยให้องค์ชายวับเบิลต้องตกระกำลำบากแล้วตัวเองก็หนีไปจัดการองค์ชาย4 ด้วยนิสัยหรือว่าการรักษาคำพูดของคุโรปิก้าที่ให้สัญญากับราชินีโอเอโตะเอาไว้แล้วเนาะอันนี้น่าสนใจ ผมจึงบอกว่าองค์ชายวอบเบิลตอนนี้ขึ้นอยู่กับคุโรปิก้าเลยครับเอาละครับสรุปเลยนะคนที่มีแววมากเลยว่าจะอยู่ถึงช่วงท้ายเกมนะครับผมว่าน่าจะมี องค์ชาย2คามิล่าองค์ชาย4เซริสโดนิสผมว่าน่าจะมีโอกาสอยู่เพราะน่าจะได้ไปซัดกับคุโรปิก้าในช่วงท้ายๆได้เลยนะต่อมาก็น่าจะมีองค์ชายมารยามเนี่ยนะครับแล้วก็องค์ชาย14วับเบิลส่วนที่เหลือเนี่ยพวกองค์ชาย3โจไลองค์ชาย5ซือเปป้าองค์ชาย6ไทสันองค์ชาย7ลูซูลัสก็ยังคิดว่ามีโอกาสไปถึงกลางๆหรืออาจจะบางคนไปถึงท้ายได้อยู่บ้างนะแต่คิดว่าคงไม่ทุกคนหรอกครับในจำนวนนี้ผมว่าน่าจะต้องมีบางคนโดนเบนจามินจัดการก่อนที่เขาจะตายเนื้อเรื่องมันคงจะไม่ได้ราบเรียบราบลื่นไปจนถึงท้ายเกมแต่จริงๆนะผมว่าศึกในการชิงบัลลังก์ราชาคาคินครั้งนี้อาจจะหักมุมไปเลยนะครับไม่ได้มีใครเป็นราชาหรือไม่ได้ออกมาตามเงื่อนไขหรือกฎระเบียบที่เราคิดกันหรือเปล่าผมว่าอาจารย์น่าจะหักมุมครั้งยิ่งใหญ่ตามแบบฉบับของเขาอะ <laughs> มันนี้ไม่รู้นะผมเดาเอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับคิดว่าองค์ชายคนไหนมีโอกาสสูงที่จะได้เป็นราชาคาคินคนต่อไปอะไรยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะก่อนอื่นบอกก่อนนะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็เรียบเรียงมาจากความทรงจำของผมนะอาจจะมีตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนไปอะไรยังไงก็ขออภัยในไว้ณที่นี้นะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เสนอแนะหรือเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ